นี่ค่ะมาถึงแล้วเขตรอยต่อระหว่างประเทศอ่าฮังการีกับประเทศสโลวาเกียค่ะเนี่ยมุมนั้นมุมนั้นพี่น้องค่ะฟังน่ะฟังนั้นเห็นบ่ค่ะฟังนั้นคือประเทศสโลวาเกียด้วยค่ะนะมาค่ะมาป้าป่าพาเที่ยวมาเนี่ยพาเที่ยวพาเลาะอีกแล้วค่ะโอ้ยหมองซีดเป็ดก็เป็นตานั่งซีดเป็ดเทละมองนี่พี่น้องค่ะเออเป็นตานั่งซีดเป็ดดีแท้บรรยากาศเนี่ยคนน่ะเป็นตานั่งซีดเป็ดดีเนาะพี่น้องเนาะพี่ไงเจะเฮ็ดหยังพี่ไงอืมบรรยากาศเป็นตาซีดเป็ดซิดนั่งตึกสะดุ้งโอ้ยบ่แม่นนั่งตัวนั่งซิดเป็ดยืนตึกตึกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเนี่ย
Ich verstehe nicht, Pirakai.
หึไว้
Wasser fließt dahin, aber eigentlich muss es diese Richtung.
อือฮะอืมเม็ดกวาดเป็นเม็ดหินเม็ดกวาดแบบนี้ไหมคะพี่น้องนั่นนี่นะโอ้บรรยากาศคัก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 เติบอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศถือว่าโอเคเลยล่ะเนาะค่ะเนาะไปพี่น้องเอ้ยเดินเดินทางต่อค่ะเดินทางต่อ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับผมพี่น้องจ้าไปเดินทางต่อเฮาจ้ะ อยู่นี่เปลือกหอยหลายหลายไหมพี่น้องน้ำมันซัดเข้ามา แม่นหอยทรายบ้านเฮาบ่ คล้ายๆหอยซ่านทรายบ้านเฮาเนาะเป็นทางยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นทางยาวเลย จะพามาชม อ่าอย่างเกาะเขตแดนระหว่างประเทศอ่า เขตแดนระหว่างประเทศฮังการี กับประเทศสโลวาเกีย เนี่ยค่ะอยู่ด้านหน้านี่แหละค่ะพี่น้อง ว้ายเหยียบขี้ตมอยู่ด้านหน้าฝั่งนู้น จะเป็นประเทศสโลวาเกียใกล้ๆนี่แหละค่ะ จะมีแม่น้ำแบ่งแยกเขตแดน นี่ค่ะมาถึงแล้วเขตรอยต่อระหว่างประเทศอ่า ฮังการีกับประเทศสโลวาเกียค่ะ เนี่ยมุมนั้นมุมนั้นพี่น้องค่ะฟังน่ะฟังนั้นเห็นบ่ค่ะฟังนั้นคือประเทศสโลวาเกียได้อค่ะนะ ครึ่งครึ่งของแม่น้ำเส้นนี้ ครึ่งของแม่น้ำเส้นนี้คือประเทศสโลวาเกียค่ะ แต่ฟังทั้งยืนอยู่ครึ่งแม่น้ำฟังทั้งยืนอยู่นี่ก็คือประเทศฮังการีค่ะพี่น้องค่ะเป็นเขตรอยต่อ มีแม่น้ำเป็นอ่า แนวแบ่งเขตเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เป็นตาปลาหลายนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นจุดตัดระหว่าง แม่น้ำฝั่ง ฝั่งทางขวามือนี่ค่ะไหลลงมาบรรบรรจบกันกับแม่น้ำฝั่งด้านหน้า เป็นตาปลาชุกชุ่มดี ตรงมองอยู่น่ะก็คือประเทศอ่าสโลสโลวาเกียค่ะพี่น้องค่ะเฮายืนอยู่นี่ประเทศอ่าจุดเฮายืนอยู่นี่เป็นประเทศอ่าฮังการีค่ะ นี่แหละค่ะมีแค่มีอ่าแม่น้ำเป็น อ่าแบ่งเขต ระหว่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเดินชม อ่าด้านหน้าต่อไป นี่แหละค่ะ ไปบรรจบกันอยู่ฝั่งโน้นล่ะอยู่ อ่าตรงเฮาเดินผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ กลับมาที่นี่พี่น้องค่ะ